สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวเราเอาหูฟังออกก่อน นะคะ เราขอเรื่องสยดสยองอีกสักหนึ่งเรื่องนะคะ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตเราตั้งแต่เราอยู่ในเมืองไทยนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกสลดหดหู่และทำให้เราเนี่ย มาอยู่ต่างแดนเนี่ยเราได้เห็นถึงความแตกต่างว่า คนที่เราจะรักจริงๆอ่ะเราสมควรจะรักผู้ชายแบบไหน เราอย่ารักจนกระทั่งที่ว่าไม่ลืมหูลืมตาทำลายชีวิตตัวเองทำให้พ่อแม่เสียใจนะ สมัยที่เราเรียนโรงเรียนเนี่ยนะคะมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง เราเนี่ย ก็ได้รู้จักเพื่อนนะคะเรารู้จักกันโดยบังเอิญคือเขาไปนั่งรอรถประจำทางกับเราแล้วอยู่ๆอ่ะเขาก็เกิดชักขึ้นมา เราตกใจนะคะแล้วโชคดีนะคะที่ว่าเมื่อก่อนน่ะเราเคยมีเพื่อนอยู่คนนึงเป็นอาการแบบนี้แหละคุณครูเนี่ยเขาก็เลยเอาช้อนกินข้าวเนี่ย ให้กัดนะคะเพราะว่าไอ้โรคแบบนี้ถ้าเราไม่เอาอะไรไปคาไว้ที่ปากเนี่ยเขาจะกัดลิ้นตัวเองเนาะ เราก็เลยทำการช่วยเขานะคะมันมีช้อนอยู่นะแล้วคนที่อยู่บริเวณตรงนั้นนะเขาก็ ที่ป้ายรถเมล์เขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลเราก็อยู่ตรงนั้นนะคอยเขาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรา จะทำยังไงเราก็คอยจนเขาฟื้นขึ้นมาเนาะ ทีนี้ พอเขาดีขึ้นเนี่ยพ่อเขาก็เลยมารับเขากลับบ้านเราก็เลยรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะเริ่มรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นก็เป็นเพื่อนคุยกันเจอกันที่บขส.ก็คุยกันเขาเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะมีฐานะกว่าเราเวลาเขาชวนเราไปแหลมทองหรือไปไหนเนี่ยเราจะปฏิเสธตลอดเพราะว่าเราไม่ได้มีตังค์ถึงขนาดที่ว่าจะต้องไปกินตรงนั้นนะแต่เขาจะชอบพูดว่าไปชาติมาเป็นเพื่อนเราหน่อยสิเดี๋ยวเราเลี้ยงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเป็นบางครั้งบางคราวนะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะคะ เขาก็ มาหาเรานะแล้วเขาก็บอกว่าปาช่วยเราหน่อยได้ไหมเรามีเรื่องให้ช่วยเราก็เลยบอกว่าจะให้ช่วยอะไรล่ะ พ่อแม่เขาเนี่ยไปต่างจังหวัด แล้วพี่สาวเขาเนี่ยถูกผู้ชายก็คือถูกแฟนหนุ่มเนี่ยตบตีแล้วทีเนี้ยเขาเนี่ยขับรถยนต์ไม่เป็น เขาก็เลยถามแล้วว่าเราอ่ะพอจะมีคนน่ะที่จะช่วยขับรถให้ไหม เราก็เลยบอกว่าแล้วผู้ชายมันออกไปหรือยัง เขาก็บอกกับเราว่าผู้ชายออกไปแล้วเราก็เลยตกลงนะ จะช่วยเขาเราบอกว่าเราอ่ะขับรถเป็นเขาก็ตกใจว่าทำไมเราขับรถไปเราบอกว่าพ่อเราสอนเราขับรถตั้งแต่อายุ12เราสามารถที่จะขับรถยนต์ได้แต่เราขับไม่เก่งหรอกแต่ว่าเราขับได้กันแล้วกัน เราก็ด้วยความที่เรายังเด็กยังไม่รู้จักคิดเนี่ยเราก็ขับรถพา เพื่อนน่ะไปรับพี่สาวเพื่อที่ว่าจะพาเขาไปหาหมอนะคะ ในทางเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่แล้วก็อยากช่วยเพื่อนแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็คือทางที่มันเข้าไปอ่ะทุกคนนึกภาพตามนะก็คือมันเป็นป่าสวนยางที่เขากรีดยางและเขาก็จะมีกระต๊อบหรือกระท่อมนะคะก็คือเอาไว้เฝ้าเราไม่รู้ว่าเขาเฝ้าอะไรนะแต่ว่ามันเป็นสวนยาง พี่สาวเขาเนี่ยก็ไปมีผู้ชายเป็นคนเฝ้าสวนยางนะ ก็เกิดทะเลาะกันแล้วตบตีกันนะ เรากลัวมากเลยนะเราบอกเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะถึงวะ เพราะว่าเนี่ยมึง เมื่อก่อนมันจะมีโทรศัพท์โนเกีย3310หรืออะไรนี่แหละแล้วบ้านเขามีกระตังเขาก็มีโทรศัพท์กันทั้งคู่ เราก็เลยบอกมึงโทรไปถามเขาสิว่ามันจะถึงหรือยังมันไกลมากแล้วนะเราจะโดนฆ่าตายไหมผู้ชายมันไปหรือยังในใจนะแล้วเราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนอะแต่ว่าเราขับมาแล้วอะเราก็ต้องไปให้ถึงที่ พอขับไปถึงที่เราเห็นสภาพพี่สาวเขา เขาก็ถามกันสองคนพี่น้องแหละทำไมมึงเป็นอย่างเงี้ยมันบอกว่าเขาทะเลาะกันและผู้ชายนะเอาหัวเขาเนี่ยไปโขกกับข้างฝา แล้วเราไม่ต้องบอกสภาพนะคะว่า มันเป็นยังไง นะ ก็เลยพาไปโรงพยาบาล ท่านผู้ชมคิดเอากันแล้วกันว่าเย็บทั้งหมดอ่ะ4 เข็มตรงเนี้ย เราก็ไม่พูดมากนะเพราะว่า พี่สาวเขายังอยู่ วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งมาเจอกันที่ เรามาเจอเพื่อนเราที่บขส.เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึง คนผู้ชายที่เขารักเราเนี่ยเขาจะไม่ตบตีเรานะ พ่อแม่มึงเคยตีมึงสักทีไหมวะแต่เนี่ยเย็บตั้ง4 เข็มแล้วมันตีพี่มึงเสร็จอะแล้วมันออกจากบ้านไปเลยอะกูว่าไม่ใช่ผัวเมียหรือว่าคนที่มันจะมาอยู่ด้วยกันแล้วอะ พี่มึงตั้งสวยนะมึง ทีนี้ เราอะมาจบตรงนี้ เพื่อนเราเนี่ยมันฟังเราก็ไม่โกรธกันเพราะว่าเพื่อนกันเนาะก็พูดกันด้วยความหวังดีก็พูดกันในฐานะที่เราเป็นลูกผู้หญิงด้วยกัน มันตอบเราแบบนี้ท่านผู้ชม ไอ้ปามึงจะให้กูทำยังไงวะในเมื่อพี่กูบอกว่ารักเขาโอ้โหเราจบเลย เราก็เลยพูดไปคำเดียวรักคนที่เขาตบตีเราเนี่ยนะ กูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าพี่มึงคิดอะไร แต่ครั้งต่อไปเนี่ย ถ้ามันตีเราแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องทำอีก แล้วเราจะทนไหวไหม เพื่อนเราก็บอกว่า พ่อแม่ไม่รู้นะปาแต่ถ้าพ่อแม่รู้อ่ะ ก็คือมันต้องเป็นเรื่องใหญ่เราก็เลยตะคอกมันด้วยความโมโหเอ้ามันก็ใหญ่สิ บ้านมึงออกจะมีตังค์แล้วมาตีกันอย่างเงี้ยเรื่องมันไม่ใหญ่ได้ไงถ้าเป็นพ่อแม่กูอ่ะเขาก็ไม่ยอมมึงก็ต้องบอกพ่อแม่มึงนะมึงจะมาปิดทำไม มันบอกพี่สาวมันอะไม่ให้บอกหนที่สองท่านผู้ชม มันตีอีก โอ๊ย เราอยากจะร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ก็คือมันตีอีก ทีนี้แหละพ่อแม่เขานะอยู่บ้านพ่อแม่เพื่อนเรานะอยู่บ้าน ก็เลยวิ่งไปหาเพื่อนกระเทย เพื่อนกระเทยเนี่ยเราก็เลยบอกว่าไอ้ปา มันโทรมาหาเราที่บ้านเพราะตอนนั้นเรามีโทรศัพท์บ้าน ไอ้ปามึงออกมาหน่อยได้ไหม หน้าบ้านเดี๋ยวกูจะไปรับมึงเราก็ถามมึงมารับกูเรื่องอะไรวะพี่สาวกูถูกตีแต่ว่ากูมีผู้ชายมาด้วยหนึ่งคนพ่อแม่กูอยู่บ้านกูเลยวิ่งไปหาผู้ชายให้ผู้ชายน่ะขับรถมารับกูที่บ้านแต่กูมีปัญหากูจำทางเข้าตรงนั้นไม่ได้แล้วพี่สาวกูเขาก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์กูเป็นห่วงมันโดนตีอีกแล้ว โอ้เราก็เลยบอกว่า แล้วทำไมมึงไม่ไปกันสองคนมันบอกว่ามันจำทางไม่ได้อ่ะเราก็เลยต้องนั่งไปกับมัน พอเราคิดว่าเฮ้ยไอ้ห่ามีผู้ชายมาด้วยเว้ยเราก็อุ่นใจว่าถ้ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นมันมีผู้ชายหนึ่งคนใช่ไหมล่ะ โอ๊ยพอเราเห็นคนที่เปิดประตูรถออกมา ตายตาย อีกระเทยเราอีกระเทยนั้นก็รู้จักกันกับเราอีปามึงเหรอที่เป็นเพื่อนมันน่ะกูเองแหละแต่ว่าเราจะตายไหมวะเฮ้อเอ้า ทำไมมันอย่างนั้นล่ะกูก็กลัวนะมึงมาขับรถสิรถอะกูอนุญาตให้มึงขับเอาแล้วทำไมมึงไม่ขับรถมึงตกลงเป็นเราขับพาพวกมันไป ทีนี้พอไปถึงจุดเกิดเหตุ อาการมันหนักกว่าเดิมนะคะท่านผู้ชม ก็ผู้ชายนั่นน่ะ ตีจนขาหัก แล้วหัวก็แตกทีนี้เราก็เลยถามเขาตรงๆเลยว่าพี่ เขาทำไมเขาต้องทำกับพี่ขนาดนี้เขาติดยาหรือเปล่าไอ้ความที่เราเป็นคนตรงอ่ะพี่สาวเขาไม่ตอบ ทีนี้แหละไอ้กระเทยนั่นน่ะ มันก็รู้จักวิธีปฐมพยาบาลก็พากันขึ้นรถเอาไปส่งโรงพยาบาล เราอ่ะก็พูดเขาตรงๆนะ พี่อย่าว่าหนูนะว่าหนูเสือกนะ ถ้ามันตีพี่ขนาดเนี้ยหนูว่าพี่เลิกกับมันเถอะ หนูอ่ะจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่จะพาพี่มาโรงพยาบาลเพราะหนูก็ไม่อยากเห็นอย่างนี้แล้วหนูอ่ะหนูก็กลัวตายด้วยถ้าเกิดมันเข้ามาแล้วมันมาทำร้ายเรา3คนน่ะเราจะพากันตายหมดเพราะหนูไม่รู้ว่าเขาติดยาหรือเปล่าเขามาตีพี่แบบเนี้ยทีนี้ท่านผู้ชม พอเราออกมาจากตรงนั้นแล้วก็มีกระเทยมีเราแล้วก็มีเพื่อนเรา3คน เราก็เลยพูดคุณว่าเฮ้ย กูคิดว่ากูจะช่วยมึงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่ากลัวผู้ชายมันติดยาแล้วมันมาทำร้ายเราแล้วเราจะทำยังไงทางที่ดีเนี่ยมึงจะต้องบอกพ่อแม่มึงให้รู้เรื่องหรือไม่มึงก็ต้องไปแจ้งตำรวจ <laughs> อีกระเทยพูดขึ้นอีปาจะไปแจ้งตำรวจทำไมวะก็ในเมื่อพ่อของมันเป็นตำรวจเอ้าแล้วเราบอกทำไมไม่บอกพ่อ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องบอกพ่อนะ เราจะมาเก็บงุบงิบงุบงิบไม่ได้คนเดียวเดี๋ยวจะพากันตายไปเสียหมดครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ฉันจะช่วยแกหรือกูจะช่วยมึงแต่ว่า จะต้องบอกพ่อแม่มึง นะ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้ามึงไม่บอกเนี่ยเราจะได้ไปเจอกันที่วัดเพราะพี่มึงอาจจะไม่มีชีวิตอยู่เรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วมึงต้องบอกมึงต้องพูดแล้วนะทีนี้กระเทยสิ กระเทยนึกฉงนใจ เฮ้ย แล้ว แฟนพี่มึงหน้าตาเป็นยังไงวะ เพื่อนเรามันก็เลยเดินไปที่ห้องพี่มันบอกเฮ้ยมันมีรูปอยู่รูปนึง เนี่ยมีรูปเขาถ่ายด้วยกันในรูปเนี่ยเขาก็กอดคอกันอย่างเงี้ยก็คือกอดคอผู้ชายก็กอดคอแล้วก็ถ่ายรูป เพื่อนเรามันก็เลยเล่าให้ฟังว่าพี่กูอ่ะเขารักกับผู้ชายคนนี้ตั้งแต่อยู่ม.ต้น แล้วเขาก็รักกันมาจนถึงทุกวันนี้ และเราก็เลยบอกว่ารักทำไมถึงตีเขาบอกช่วงหลังๆอ่ะช่วง2 ปีหลังอ่ะก็คือแฟนพี่สาวมันอ่ะเขาเปลี่ยนไป พอเรากับกระเทยเห็น รูป ก็มองหน้ากันเลยนะคะ เรากับกระเทยก็เลยไปบอกหันไปพร้อมกันเลย เราเลยบอกว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เขามีเมียแล้วกระเทยก็บอกว่าตอนนี้เมียเขาท้องใกล้จะคลอดแล้วด้วย น้องสาว เพื่อนเรานะเขาบอกมันเป็นไปไม่ได้เราบอกมันเป็นไปแล้วเพราะว่าเราเนี่ยไปตลาดนัดบ่อยเดี๋ยวเราพาไปดูให้เห็นกับตาเลยว่ามันใช่หรือเปล่าในรูปเนี่ยก็คือมันเป็น ช่วงมัธยมต้นเนาะแต่ว่าหน้าตาคนเรามันก็เปลี่ยนไปแต่ยังไงเราก็จำได้ก็เลยพากันไปซื้อลูกชิ้นทอดนะคะเราก็เลยถามว่าผู้ชายคนนี้เขาเคยเห็นหน้ามึงไหมวะ ไม่เคยหรอกแต่เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆก็คือไปซื้อลูกชิ้นทอดกันไปดูให้เห็นเลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะคะ แล้วตอนที่ไปซื้อลูกชิ้นทอดเนี่ย เราอะเป็นขาประจำเราไปกินอยู่เลยเพราะน้ำจิ้มเขาอร่อยเราก็ไปกินลูกชิ้นทอดนะมันจะเป็นลูกชิ้นปลาแล้วมันชุบแป้งทอดน่ะเขาก็จะขายพวกฮอทดอกพวกไส้กรอกอะไรสารพัดไปหมดอ่ะเราก็ชอบกินนะแล้วเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีน้ำจิ้มหลายอย่างเราก็เลยชอบกินร้านนั้นแล้ว ก็เลยไปซื้อลูกชิ้นทอดกัน เพื่อนเราอ่ะเขาก็รับไม่ได้ถ้าเกิดมันจะเป็นแบบนี้นะคะแต่เราอ่ะเป็นคนที่ว่า เราคิดว่ายังไงเรามั่นใจทีนี้มันยิ่งมั่นใจหนักเข้าไปใหญ่พอเราซื้อลูกชิ้นทอดเสร็จก็เอามายืนกินกันเราก็เลยบอกเพื่อนเราว่ายังไงกูมั่นใจ 100% เลยว่ะ กูมั่นใจ 100% ยังไงว่าก็เป็นแฟนของพี่มึงทำไมมึงมั่นใจวะก็กูดูในรูปภาพมึงกลับไปที่บ้านแล้วมึงก็ไปดูนะเพราะว่ามือของเขาเนี่ยมันสักรูปจิ้งจกตรงนี้ จิ้งจกหรือตุ๊กแกไม่รู้เราก็พูดอย่างนั้นนะจิ้งจกหรือตุ๊กแกไม่รู้แล้วมึงก็สังเกตไหมล่ะตอนที่เขายื่นตังทอนให้เราอะมือเขาก็สักเหมือนกันกูคิดว่ายังไงก็เป็นคนเดียวกันว่ะ เพื่อนเราไม่แน่ใจ นะคะอาทิตย์ต่อไปมันไปอีกรอบหนึ่งมันก็ไปสังเกตมือเขา ก็จริงนะคะ เป็นแฟนของพี่สาวมันจริงๆเราก็เลยบอกว่าเนี่ยมึงต้องบอกพี่สาวมึงนะเขาจะได้ตัดใจเขาจะได้ทำใจว่าผู้ชายคนนี้เขามีเมียแล้วแล้วผู้หญิงก็กำลังท้องใกล้จะคลอดแล้วเพราะว่ากูคิดว่าท้องเขาใหญ่ขนาดนั้นน่ะเขาก็กำลังใกล้จะคลอดเพื่อนเราตัดสินใจบอกพี่สาวนะหลังจากพี่สาวหายแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วตัดสินใจบอกพี่สาว เราก็เลยถามมันไปว่าเฮ้ยแล้วพี่สาวมึงว่าไงวะเขาก็ไม่ว่าไงนะไอ้ปาเขาบอกเขารู้แล้ว บอกว่ารู้แล้วเราก็โอเคบอกว่ารู้แล้วเราก็เลยพูดกับกระเทยว่าเฮ้ยสงสัยเขาคงทำใจได้สงสัยถูกตีครั้งสุดท้ายเนี่ยมันหนักมากเขาคงทำใจได้ก็คงเลิกลากันไปก็คง มีใหม่ ทุกคน แล้วสาเหตุของเรื่องนี้นะไม่มีใครคาดคิดเลยว่ามันจะเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น พอพี่สาวเพื่อนเราเนี่ยเขาหายดีเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมเขาทำอะไร เขาได้ทำการนะคะ ไปวางเพลิงตอนตีสอง ไปเผาแฟนแล้วก็ไปเผาผู้หญิงใหม่ของแฟนที่กำลังท้องนะคะ เขาไปจุดไฟเผา แล้วตำรวจเนี่ยเขาสันนิษฐานว่า คนเนี่ยตายแบบทุกข์ทนทรมานทุกคนสังเกตไหม ตอนที่จุดไฟเผาเนี่ยตอนตีสองเนี่ยกำลังนอน ทีนี้การเมื่อก่อนน่ะมันจะมีลักมีคนลักคนขี้ขโมยเยอะแต่บางบ้านน่ะก็คือ ไปทำลูกกรงที่มันเป็นซี่ๆแบบเนี้ยนะคะพอเวลาเราไปติดลูกกรงแบบนั้นแล้วอ่ะเราลืมคิดตอนที่ไฟไหม้บ้านถ้าไฟไหม้บ้านเนี่ยเราไปจับเหล็กปุ๊บมันจะร้อนเลยก็ปีนออกทางหน้าต่างไม่ได้ก็คือมันมีลูกกรงแบบเนี้ยรอบหน้าต่างไปหมดเพราะว่ากันขโมย มันเลยทำให้ คนที่ถูกไฟเผาเนี่ยนะคะถูกนั่งยางแล้วก็ตายทั้งเป็นเพราะไม่สามารถที่จะหนีออกมาได้เพราะมีลูกกรงเต็มไปหมดนะคะ มันก็เลยเป็นการตายแบบน่าอนาถแล้วผู้หญิงเนี่ยก็คือเขามีเด็กอยู่นั้นก็คือตายแบบท้องกลมไปเลย อีกระเทยน่ะนะ มันวิ่งมาบ้านเรามันก็บอกว่าไอ้ปา กูเลยบอกกูไม่ไปกับมึงแล้วนะ ถ้ามันถูกตีอีกเนี่ยกูไม่ไปกับมันแล้วนะกูไม่เอากับมึงแล้วนะกูสาบานอีปาไม่ใช่อย่างนั้น ต่อไปเนี้ยเราจะไม่ได้ไปอีกแล้วทำไมวะ ก็พี่สาว เพื่อนของเราเนี่ยไปเผาเขาซะตายแล้ว ทีนี้ล่ะมึงเอ้ยมันเป็นยังไงล่ะว้าวุ่นเราก็เลยบอกมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าพ่อเขาเป็นตำรวจนี่แต่ทำไมจะไปทำซะอย่างนั้นล่ะ ท่านผู้ชมเราก็ไม่เข้าใจนะว่าจิตใจของทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราก็เข้าใจนะ แต่การที่เราเนี่ยจะไปรักเขาขนาดนั้นเนี่ย รักผู้ชายที่เขาไม่ได้รักเราแล้วเนี่ยและเราไปตัดอนาคตตัวเองถึงขนาดที่ไปฆ่าคนเนี่ย โอ้โหทุกคนตอนนั้นเป็นข่าวดังมากและเราเนี่ยมือสั่นไปหมดเลยอะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนเราอะมันทำได้มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ความรักความหึงหวงเนี่ยมันสามารถที่จะฆ่าคนตายได้แต่เราจะเปรียบเทียบ เมืองไทยแล้วก็ทางประเทศนอร์เวย์นะอันนี้เราไม่ได้ว่าใครดีหรือไม่ดีนะ เราอะมีชีวิตอยู่เมืองไทยและเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยหลายครั้งมากที่ว่ารักจนไม่ลืมหูลืมตา อย่าเรียกว่ารักไม่ลืมหูลืมตาเลยรักแบบไปฆ่าเขาได้เนี่ยคือไม่มีลูกตาด้วยซ้ำไม่มีลูกตาไม่มีหัวด้วยซ้ำเพราะถ้ารักเขาแบบนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่า มันทำร้ายตัวเองมันทำร้ายครอบครัวนะคะ ต่างประเทศเนี่ยก็คือเขาจะคิดเป็นเหมือนลักษณะเรานะ เราเนี่ยมีประสบการณ์แบบนี้แล้วแล้วเราก็จะคิดเสมอว่า โลกนี้มันไม่ จากเป็นก็จากตายเนาะ การที่มีผู้ชายมาบอกเราว่าเฮ้ยไม่ชอบเราไม่รักเราเนี่ยเราเข้าใจนะและเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาไม่รักเขาไม่รักก็คือไม่รักเราจะไปฆ่าเขาให้ตายเขาไม่มารักเราได้ แล้วเราก็ทำใจมาตลอดเลยว่าวันหนึ่งถ้าแฟนเรามาบอกเราว่าไปชาติไม่รักเรานะ ก็ขอให้เราจากกันด้วยดีและเราจะไม่ถามว่าไม่รักแล้วเพราะอะไรเพราะคนไม่รักก็คือไม่รักมันไม่มีเหตุผลเหมือนคนที่รักก็เหมือนกันรักทำไมถึงรักไม่มีเหตุผล เราเนี่ยจะต้อง ทำใจนะคะว่า บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่เราอย่าทำร้ายตัวเองผู้ชายไม่รักเราเพื่อนไม่รักเราไม่มีใครรักเราก็ช่าง แต่เราต้องรักษาชีวิตตัวเองเราต้องรักษาความรู้สึกตัวเองไม่รักก็ปล่อยมันไปเราอย่าไปเครียดเราอย่าไปซีเรียสกับมันมากและเราก็จะมีความสุขด้วยนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่เราประสบกับตัวเองมันทำให้เรามาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย เราอะได้เข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วเราก็ชอบส่วนหนึ่งของประเทศนอร์เวย์คือ เวลาที่คนต่างประเทศเนี่ยที่เราอยู่ที่เนี่ยเขาไม่รักกันแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีการฆ่ากันตายหรือตบตีแย่งชิงผู้ชาย ไม่รักก็คือไม่รัก เลิกกันแบ่งสมบัติกันแบ่งลูกกันแยกย้ายออกจากกันแล้วต่างคนต่างไปมีคนใหม่ ที่ดีกว่านะคะเพราะบางทีอยู่กันนานๆอาจจะเบื่อหรืออาจจะอะไรก็ได้ไม่รู้แต่ขอให้จบกันด้วยดีมีอะไรแบ่งกันได้แบ่งกันลูกก็แบ่งกันไปสมบัติก็แบ่งกันไปนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเราไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะตอนนี้เราก็กำลังทำคลิปเลียวนะคะ <laughs> คลิปเลียวมันก็มีท่านผู้ชมเขียนมาบ่นคลิปยาวไปคลิปยาวไปนะคะ ที่เนี่ยมันเป็นช่อง YouTube มันเป็นคลิปวิดีโอที่ยาวนะคะแต่ถ้าใครเบื่อความยาวของวิดีโอก็สามารถไปติดตามเราได้ที่เพจ Facebook สาวไทยในนอร์เวย์นะคะอันนั้นน่าจะเป็นคลิปช็อตสั้นๆซึ่งเราก็พยายามทำอยู่นะคะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ